แม่หมอนิชามาแล้วค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ ดวงรายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ เราจะดูกันทั้งหมด ห้า หัวข้อนะคะ ได้แก่เรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การงานของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ การงานของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่หมอบอกเลยว่าใครที่สมัครงานเอาไว้และรอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อยากจะให้ระวังในเรื่องของการเล่นพรรคเล่นพวก การใช้เส้นสายในเรื่องของการสมัครงานในที่ที่นั้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้หางานใหม่ได้เลยนะคะ หาสมัครงานที่ใหม่ได้เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องแพ้ในเรื่องของการใช้เส้นใช้สายนะคะ สำหรับใครที่ทำงานแล้วมีงานประจำหรือว่ามีธุรกิจอยู่แล้ว ให้ระวังในเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวกในที่ทำงานในบริษัทในธุรกิจของคุณ การยุยงส่งเสริมการยุแยงการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ซึ่งจะทำให้มีผลกับการทำงานของคุณมากๆนะคะ อาจจะส่งผลต่อการทำธุรกิจของคุณด้วยสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อยากจะให้ระวังคนที่พูดจาดีๆ อยากจะให้ระมัดระวังคนที่ดีเกินจริงนะคะ คนพวกนี้เนี่ยเขาเอาความดีบังหน้าและถือผลประโยชน์ไว้ข้างหลัง ถ้าคุณไม่มีผลประโยชน์ให้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่ทำดีกับคุณเลย อยากให้ระวังเอาไว้อย่าไว้ใจใครนะคะ ถ้าใครพูดดีพูดหวานๆทำดีกับคุณซะเกินจริงเนี่ยอยากให้เชื่อเซนส์ของคุณเองว่าคนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้นะคะ สำหรับการเงินของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ การเงินนะคะของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้เนี่ยคำพูดวาจารับทรัพย์นะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ค้าขายบอกเลยว่าปังมากนะคะ คำพูดวาจารับทรัพย์ ไลฟ์สดขายของนะคะ บอกเลยว่าปังมาก พูดดีนะคะ พูดหวาน พูดหยอดลูกค้าหยอกลูกค้าเข้าไว้นะคะ มีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายพูดบอกให้หมดเลย บอกเลยว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนดีมากจากคำพูดของคุณนะคะ พูดดีเงินเข้า พูดไม่ดีเงินออกเงินหายเงินหดนะคะ พูดดีเข้าไว้นะคะ หยอกลูกค้าเข้าไว้ ทักทายลูกค้าเข้าไว้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะคะ บอกเลยว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมาจากวาจาของคุณล้วนๆเลย ใครที่ทำคอนเทนต์ ใครที่เป็นครีเอเตอร์นะคะ ใครที่ไลฟ์สดขายของเนี่ยบอกเลยว่าปังมากๆ เดือนธันวาคมเนี่ยยอดขายคุณจะพุ่งมากๆเลยขอแค่คุณพูดดีเข้าไว้นะคะ สำหรับใครที่ไปบนบานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอหวยขอเรื่องเงินขอเรื่องโชคลาภนะคะ บอกเลยว่าคุณได้รับแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะมาดูในเรื่องของความรักของคนเกิดวันศุกร์กันนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าความรักจะเป็นอย่างไร ความรักของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ใครที่โสดอยู่นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าโสดไปก่อนนะคะ อยู่เป็นโสดก็มีความสุขดีค่ะ มันเหมือนกับการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เป็นการจำศีล พักใจชั่วคราว บางคนอาจจะเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักจนไม่อยากมีใครแล้วนะคะ เป็นช่วงของการปิดใจอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้เต็มที่นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมีความรักก็ได้ สำหรับคนคุยค่ะช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มามาหายหายไม่ค่อยได้คุยกันขาดการติดต่อกันไป ต่างฝ่ายต่างยุ่งต่างไม่มีเวลาคุยกันนะคะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยค่อนข้างที่จะชะงักเหมือนกันนะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ บอกเลยว่าเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณไม่ค่อยได้มีเวลาได้คุยกันนะคะ จะมีในเรื่องของการโทรไม่ค่อยรับนะคะ แชทหนักขวา อาจจะโทรหาแล้วอีกสองชั่วโมงค่อยโทรกลับการดองแชท การไม่คุยกัน แต่อย่าไปคิดอื่นไกลค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยุ่งอยู่ติดธุระ หรือว่าอยากใช้เวลาส่วนตัว ไม่ได้มีใครนะคะ ไม่ได้มีใคร อาจจะเป็นอารมณ์ของการปลีกวิเวกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีระยะห่างนะคะ เดือนธันวาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีระยะห่างซึ่งกันและกัน อาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเดินทางไกล ไม่สะดวก หรือว่าไปอยู่ในที่ที่ค่อนข้างติดต่อยาก ติดต่อลำบาก ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการติดต่อกัน การเดินทางหากันด้วยนะคะ ทำให้การติดต่อการคุยกันเนี่ยมันน้อยลงนะคะ อาจจะมีช่องว่างในเรื่องของการติดต่อการพูดคุยกัน คนมีคู่เนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีระยะห่างนะคะ ต่างฝ่ายอาจจะอยากปลีกวิเวก มันเป็นความรู้สึกที่อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่คนเดียวที่ไม่ได้แปลว่ามีคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความเหนื่อยในความสัมพันธ์ที่มันสะสม อาจจะทำให้พูดคุยกันน้อยลง เว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน โทรหากันน้อยลง พูดจากันน้อยลง แต่ถ้าคิดในแง่ดีเนี่ย อีกฝ่ายอาจจะติดงานนะคะ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีระยะห่าง ถ้าเป็นไปได้ อยากให้ใส่ใจกันสักนิดนึง อย่าเย็นชาใส่กันนะคะ ความรักคือการเข้าอกเข้าใจกัน มีอะไรอยากให้คุยกันด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ อย่าเย็นชา อย่านิ่ง อย่าเงียบนะคะ ความนิ่งความเงียบไม่ได้ทำให้ปัญหาจบ การคุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเดินหน้าไปได้นะคะ สำหรับสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ สุขภาพของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย แม่หมอบอกเลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปวดหัวเรื้อรัง บางคนถึงขั้นเป็นไมเกรนนะคะ ความเครียดในเรื่องของการงาน การแบกภาระหรือว่าการคิดในเรื่องต่างๆมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เป็นความเครียดสะสม จนกลายเป็นโรคประจำได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้พบแพทย์นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของเนื้องอกด้วย อยากจะให้ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าใครที่มีอาการปวดหัวมากๆ ปวดหัว ปวดตา จนมากผิดปกติเนี่ย แม่หมอแนะนำให้พบแพทย์เลยนะคะ อย่าปล่อยเอาไว้นานนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ มีอะไร สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ ชีวิตคนเราต้องไปข้างหน้าค่ะ เอาอดีตที่ผ่านมาไว้เป็นบทเรียน อย่าเก็บเอามาให้รกใจ การที่เราจะเดินทางไกลเราต้องใช้พื้นที่ในการแบกสัมภาระอย่างมากนะคะ สิ่งใดที่ไม่จำเป็นทิ้งได้ทิ้งตัดได้ตัด ปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะ ในชีวิตเราเนี่ยเรายังต้องเจอสิ่งดีๆในอนาคตเยอะมากๆนะคะ อยากให้เราเก็บพื้นที่ไว้สำหรับสิ่งดีๆที่รอเราอยู่ข้างหน้ามากกว่าอดีตที่ทำให้เราทุกข์ใจค่ะ และนี่คือดวงรายเดือนของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับแม่หมอนิชาค่ะ